ล้อมหน้าปู่ปาริ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็มา โปรโมทขายสินค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ด้วยนะครับ
คืออะไรสาวแสดงคุณหมอลำค่ะหมอลำ
ก็ติด
ต้นไม้
กันนะคะแม่
เนี่ยอยู่ข้างนอกเลย ต้องขอบคุณ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำทรงบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองธนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
เตรียมตัวยั่วครับผม
เจ้าเอ๋ยมือปะน้องน้อเมนย่อวายผู้สานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตน้อเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ยวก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 
เจ้าเอ๋ยผู้ที่มาน้อเมนกาบผม ขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งไหนน้อยเพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาโอ้ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยวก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 รักไหว
โอ้ยอ้วน
ให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกข์ความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา
มาจากไหน ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อ่านแล้วก็ย้อนอ่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอแม่นทินนี่กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารนอแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยยวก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  เจ้าเอ๋ยรัตนา นอผู้ลำรองแต่งกลอนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอแม่นซอยอยู่ สู้ปู่ละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยยวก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  เจ้าเอ๋ยอสิลำนอแม่นลงไว้ สมใจได้เจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อยวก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 
นะครับก็ขอให้นะครับองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ผมขอดลบันดาลให้ปู่นะครับ ผมดลบันดาลให้พี่น้อง FC ครับมีแต่ความสุขกันละกันนะครับ พี่น้องครับเงินไหลของทองไหลมานะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับ พี่น้องเงินไหลของทองไหลมาความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มี วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมนายแบบนางแบบของเรา
นายแบบนางแบบกิติมศักดิ์จากบ้านกกอกนะคะ
นะครับ บ้านกกอกนะครับของเรานะครับ ผมสุดยอดมากเลยนะครับสวดๆในเจ้าของนะครับ ผม
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะนานแล้วที่เราไม่ได้มา ถวายองค์ปู่แบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะเวลานี้ก็ทีมมาดิพีทก็มาจัดโปรที่นี่
เปลี่ยนมุมใหม่นะครับอ๋อก็สวัสดีครับ
ครับผม
นะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วนะคะเพราะ
คุณอิงฟ้าครับ สวัสดีครับ
ครับผมมืดแล้วแต่เว้นก็เริ่มตกดีแล้วนะครับ
ว่า ตะเวนลงแล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตลงไลน์นะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
อ่า
FC จากทุกๆช่องเลยนะคะวัน
ครับ
อ๋อเพิ่งมากราบขอบพระคุณแล้วเนาะ <laughs>
นี้นะคะ ที่ให้ความเมตตาเอ็นดูสงสารทีมงานมาดิพีชนะคะ
โอ้ยไอแอมมืดตึบอีกแล้วเนี่ย
และก็ให้กำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านป้าคำใส
มืดตึบแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นร้านป้าหวังนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางร้านของสาวปานนะคะหรือว่าร้านแม่จำลองเองนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆ
เดี๋ยวต้องสกรูถอยหลังก่อนนะครับ เพราะว่า
ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ช่องเลยก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะให้โชคให้มาสุขุสุขคนเด้อวันที่หนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
นี่ให้หมานหมานหมานสุขุสุขคน
TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
หวานหวานสุขุสุ